สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ยังอยู่กันที่ยูฟ่าเบ็ดเป็นว่าเกมต่อไปเกมนี้เลยนะครับผมเข้าไปเลย แล้วก็จะมี respin นั่นคือน่าจะเป็น free spin นั่นเอง แล้วก็ random wild นะครับผม แล้วก็จะมีคูณ สิบแปด ด้วย เป็นหน้าที่บอกว่ามีสัญลักษณ์อะไรกันบ้างนะครับผมก็ดูเลยนะจ๊ะหน้าถัดไปหน้านี้ก็จะบอกรูปแบบการอ่านนะครับผมมีทั้งหมด ยี่สิบ รูปแบบเลยทีเดียว ไม่พูดมากทำเพลงครับผม ไม่พูดมากทำเพลงกดทีเผลอไปหนึ่งที จี เออเออมาแล้วหนึ่ง โอ้ ว่าไง เอ้า ก็คืออะไร คืออะไร จำไม่ได้ว่ะ เจ็ดเค เจ็ดเคเจ็ดเค หือ สักที คูณสองคูณสาม คูณสามครับผมเรามารอลุ้นสัญลักษณ์ว่ามีอะไรได้ค้อนแล้วก็ได้ทองด้วยเจ็ดเค เกมเร็ว ดูที่ได้เท่าไหร่ บอกเลยว่าเกมนี้ ได้นะเล่นยังไงก็ได้นะ เพราะว่าตอนนั้นเล่นครั้งเดียวก็ได้เล่นตอนนี้ก็เล่นแล้วก็ได้อีกนะ ดูสิ จะได้เท่าไหร่นะจ๊ะ ได้ไปสามร้อยเท่านั้นเองยังไม่เยอะพอที่จะปิดคลิปนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ได้กำไรมาแล้วสามร้อยแมวลงมามับอือหือ ตอนนี้เรายังได้กำไรอยู่เรายังไม่คิดมาก แต่เมื่อไหร่ที่แมวไม่ลงมาเลยนะ เริ่มคิดมากแล้วนะจังหวะนั้นอะ ถ้าได้แมวครบห้าก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่ครบห้าแถวนะ ไม่ใช่ครบห้าแถวดิได้กระดิ่งครบห้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยได้เกินห้าเลยนะเอ้ยไม่เคยไม่เคยได้ถึงห้าไม่ได้เกินห้าไม่เต็มสุดคือห้าไง เฮ้ยแมวไม่ลงมาจริงดิ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆปะ แถวๆเนี้ย หรือว่าเวลามีแมวลงมามันจะแวบๆวะ สักทีหนึ่งเถอะฮัลโหล เออมาแล้ว เออมาแล้วเออได้ไปสามทีเหมือนเดิม respin big win ได้เท่าไหร่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหู มาเลยครับผมจังหวะนี้ เออคูณสองเท่านั้นเองอู้ได้กระดิ่งได้กระดิ่ง มาอีกหนึ่งที big win จะได้เท่าไหร่นะจ๊ะเรามาดูกันเลย บอกเลยว่าเกมนี้แนะนำนะถ้าใครเล่นนะแนะนำไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าผมจะแนะนำให้เล่นนะก็คือแนะนำวิธีการการ bet การเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันได้แน่นอน ถ้า bet ประมาณยี่สิบก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะอืม อันนี้ผม bet สิบบาทไปก่อนไง เด็กเกียได้กำไรมาแล้วห้าร้อยนะจ๊ะ คลิปนี้มันจะเร็วไปหรือเปล่าถ้าเราปิดคลิป ปิดเลยดีปะ แต่มันได้ห้าร้อยไงมันมันนะใครเล่นก็ได้อ่ะหลานชายคนเล็กผมก็เล่นได้อ่ะได้ห้าร้อยเนี่ย แต่ว่าจะมันเล่นเอาหลักพันลองดูดิ เออ ได้ครั้งเดียวได้ครั้งเดียวนี่คือ respin นะก็คือหมุนหมุนฟรีไปครั้งหนึ่งนะ เออได้ไปอีกครั้งหนึ่ง respin ไปอีกครั้งหนึ่ง ดูดูทุนตรงนี้ไว้มันจะไม่ขยับเขยื้อนนะถ้าได้ respin นะเห็นปะ อ่าครั้งต่อไปคือเริ่มเสียเงินแล้วนะไงเห็นปะ ถ้าไม่ได้แมวต่อกันเรื่อยๆก็นะ เสียเงินนะครับผม มับลงมาดิอืม รอดูไปเรื่อยๆ
Okay.
ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะว่าเราจะได้ตอนไหน ก็ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะ ถ้ารู้นะคือแปลกแล้วนะหือทองไม่หล่นลงมาแถวสองเออมันต้องอย่างนั้น เออมันต้องอย่างนั้นอืมได้สองอันพอได้อะไรวาย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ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 เออวายมาหมดเลยห้าแถวอ่ะห้าแถว เรื่อง คือได้เท่าไหร่วะ จะถึงพันหรือเปล่าโอ้โหร้อยเก้าสิบหกเท่านั้นเอง ยังถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่โอ้ได้กระดิ่งกับตัวเคว่ะ วายมาครบห้าแถวก็จริงนะแต่มันต้องอ่านตามเส้นด้วยนะตามลายด้วยนะ อ่า free spin ไปหนึ่งที ครั้งนี้ขอแมวรัวๆมา อือ เท่าไหร่วะโอ้ไม่ขึ้น big win หกสิบหกโอเคกำไรเพิ่มมาหนึ่งร้อยเป็นหกร้อย มับแมวตกลงมา อืม โอ้โหอย่าว่าจะเหลือห้าร้อยเหมือนเดิม เออมาแล้ว ต่อไปแมวตกลงมาอีกเยอะๆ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 อือหือ แมวว่ายังไง โอ้กลับมาเหลือห้าร้อยเหมือนเดิมแล้วว่ะกำไรห้าร้อยนะไม่ใช่เหลือห้าร้อยนะ คือเรายังได้กำไรอยู่เรายังไม่คิดมาก แต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะก็คือถ้าได้กำไรไม่ว่าจะเท่าไหร่นะ ให้ เลิกเล่นถอนทันทีนะครับผมแต่ผมทำคลิปไง อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปที่แล้วนะ คือผมทำคลิปผมต้องแบบ มันต้องมีช็อตเด็ดๆบ้างดิวะ ไม่ใช่ว่าได้แล้วหนีมันเป็นแบบเออมันเป็นแบบ ธรรมดาเกินไปอ่ะ มันต้องได้โหหลักแสนหลักล้านอะไรประมาณเนี้ย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าได้ สมมตินะถ้าได้ขนาดนั้นผมไม่รู้ว่าจะถอนหรือเปล่านะหรืออาจจะอาจจะเก็บไว้ เฮ้ยอาจจะเก็บไว้แบบ ทำคลิปเรื่อยๆอย่างเงี้ย หือเหลือสี่ร้อยเหมือนเดิมแล้วว่ากำไร จริงเหรอ เออ โอ้โห แมวมับ อืม เออได้อยู่ได้อยู่โอเค เออได้สี่แล้วว่ะ นี่เมื่อเรามีกำไรแล้วนะ เราอยากได้ กำไรเท่านี้ก็โอเค แต่ว่าอยากได้เพิ่ม อยากได้เพิ่ม โลภไง โลภ เดี๋ยวลอง อ่า รอดูหมดอันนี้นะ ถ้ายังไม่ได้เพิ่ม จะเพิ่มเบ็ดนะ ดูสิ ว่าจะได้เท่าไหร่ โห ช่วงแรกนี้แมวลงมารัวๆนะ ลงมาตั้งสามสี่ตัว เราดูไปเรื่อยๆ เหลือห้าครั้งสุดท้าย หือเราอยู่สองร้อยแล้วว่ะ แมวไม่ตกเลย เกิดอะไรขึ้นวะ เออ พูดถึงก็มาปั๊บ เออ มาอีกแล้ว หือ มาสอง เฮ้ย สุ่มวายว่ะ วาย วายจะได้คูณเท่าไหร่ คูณสองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ซุ่ม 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 เย็ดเย้ โอ้ได้ตัวเอว่ะ ได้ตัวเอกับได้กระดิ่ง เออ ได้บิ๊กวินด้วย เป็นยังไง เท่าไหร่ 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 ขอคืนกำไรเท่าเดิมนะ เออ สองร้อยหกสิบสี่ โอเค ห้าร้อยเท่าเดิม โอเค ลองเพิ่มเบ็ดดูดีกว่า หมุนสักเท่าไหร่ดี ห้าสิบครั้งไป เฮ้ย ไม่ดิ โอ้โห มาอีก มาอีก เออ มาอีก มาอีก ขอนะ มาอีก มาอีก เออ มาสอง มาอีกแมวมาอีก ซุ่มซุ่มหมูแถวแรกไม่มา จบแล้วแถวแรกไม่มาจะได้ใส่รักอะไรดูลุ้นกันเลยได้ค้อนกับตัวเอ ไม่ขึ้นบิ๊กวินว่ะเสียใจนะเสียใจนะ แมวมาอีก มับอือ ยังไงวะ หือไม่ลงมาเลย แมวหายประกาศตามหาด่วนนะเหรอ ลงมาแบบปังปังเปี้ยเปี้ยแปะแปะมาดิเร็วๆ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เออได้สองตัวโอเค เฮ้ยเราจะวนเวียนอยู่ห้าร้อยแค่นี้เองเหรอวะ รอดูนะถ้าถ้าหมดไอ้ถ้าหมดเท่านี้ถ้าหมดตรงเนี้ยไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะ แต่อะไรหือกระดิ่ง โอ้ไม่ขึ้นวิกวิน เรามาดูกันว่าหมด จำนวนตรงเนี้ยจะได้เท่าไหร่ มาอีกอือ สามสิบหก เป้งลงมา ดูนี่ภายในยี่สิบครั้งนี้จะได้อะไรบ้าง อีกสักตัวอือหือ เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้สี่สิบ เฮ้ยจะได้กำไรแค่นี้จริงเหรอถ้าได้กำไรแค่นี้ทำไมกูไม่หยุดตั้งแต่แรกวะ เออ ก็ยังบอกเลยผมอยากเออให้มันมีอะไรไงคลิปนี้ โหถ้า bet ยี่สิบแต่แรกนะบอกเลยนะ กูบินแล้วอะไปแล้ว ไม่อยู่หรอก โอ้โหไม่ลงไม่ลงนั่นไง เห็นได้ชัดเลยว่ามันจะลงหรือเปล่าก็คือถ้าตัวแรกลงมาแล้วไม่ลงต่อนั่นคือน่าจะไม่ได้แล้วนะ มีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สูงเลยแหละ ห้าสิบสอง ทุกคนอยากเห็นอะไรปะ คือมันได้เท่านี้เว้ย ไม่โอเคว่ะ ไม่โอเคว่ะ ไม่โอเคจริงๆหูห้าสิบเลยเหรอห้าสิบเลยดีไหม อยากเป็นใหญ่ใจตรงนิ่ง ขอแบบได้ทีเดียวแล้วแบบ ปั้งเลย เออ โห ดูที่ได้เท่าไหร่เบ็ดห้าสิบ โอ้ไปลงมาแค่นี้ รอลุ้นเลยทีนี้ โอ้คูณสองว่ะ คือได้เท่าไหร่วะ เออ เออเป็นยังไงเบ็ดห้าสิบ เป็นยังไง เป็นยังไง ต้องอย่างนั้นอยู่วะ พอเลยพอเลยเบ็ดห้าสิบได้กำไรมาแปดร้อยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็พอเท่านี้ละกันถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีจ้า